ฟีเจอร์ใหม่นายหน้า TikTok ควรรู้ช่วยพัฒนาคลิปวิดีโอ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ TikTok เขามีฟีเจอร์เรื่องของการทำคลิปมาช่วยเรานะครับ ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สาระดีมีที่ช่องนี้นะครับ นายตุ๊ก_infinity88 แล้วก็ผมมีไลฟ์สดทุกวันตอนเที่ยงนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาฟังข้อมูลดีๆได้นะครับอ่ะไปดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเข้ามาใน ตัว TikTok Shop Creator นะครับ แล้วเราก็เข้าไปในส่วนของ หน้านะครับ 7 วันเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีคำว่าวิดีโอเห็นไหมคลิกตรงคำว่าวิดีโอครับ ก็จะพาเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมา อันนี้คือสินค้าที่เราขาย แล้วมันก็จะมีข้อความอยู่ข้อความกับบางคลิปวิดีโอที่เราทำนะครับ เนี่ยถ้าคลิปไหนวิ่งดีเห็นไหมครับ นี่คลิปกำลังวิ่งดีมียอดวิววิ่งดีนะครับ แต่ว่าคลิปไหนที่มันไม่ดีเห็นไหมครับ ระบบจะบอกว่าทำได้ดีกว่านี้อีกคลิกเข้าไปครับ เดี๋ยวนี้ TikTok เขาเก่งนะเขาก็จะมีแนะนำครับว่าเนี่ยเราทำคลิปแบบไหนเห็นไหมครับทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับ แนะนำจุดขายที่ดีของสินค้าคุณเขาบอกเลยว่า แสดงจุดสินค้าที่ตอบโจทย์ ความต้องการของผู้ใช้ นะครับ อย่างเด่นชัดในเนื้อหานะครับ เพิ่มประสิทธิภาพ รถเข็นสินค้าเพื่อดึงดูดนะครับ ลูกค้าทำงานร่วมกับทักษะการพูดในโมเมนต์แนะนำสินค้าโอเค อะไรเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีตรงนี้แล้วก็จะมีคลิปแรงบันดาลใจเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็จะมีสถิติต่างๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่เพื่อนๆต้องรู้นะครับ ก็คือเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ TikTok เขาเอามาใช้ให้กับเราสำหรับคนทำคลิปไม่เก่งนะอ่ะก็ลองใช้ดูนะครับ ใครใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองเอาไปเช็คดูนะในคลิปในช่องเราเนี่ยมีแบบนี้ไหมนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการสร้างได้กับนายหน้า TikTok Shopee Lazada การไลฟ์การตัดต่อต่างๆนะครับ ก็เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพ 699 ทักลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากแก้กรรมช่องพังนะครับ มีซีรีส์แก้กรรมช่องพังตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างตัวตนนะครับ ปั้นช่องนะครับ ให้ปังปี 2024 ก็ 2 ซีรีส์นี้แนะนำนะครับ ถ้าใครมีงบน้อยก็ให้ดูซีรีส์ แก้กรรมก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องปรับช่องนะ ถ้าไม่ปรับช่องทำยังไงปี 2024 ก็ขายของไม่ได้นะครับอ่ะฝากแชร์ไปเรียนรู้กัน